นักท่องเที่ยวแห่เดินทางไปเมืองโบราณในเม็กซิโก รวมพิธีกรรมโบราณของมายาในวันสิ้นโลก ทัวร์อาหารในอิตาลีกำลังได้รับความนิยม โดยเฉพาะในกรุงโรม ได้ชื่อว่าเป็นต้นตำรับอาหารอร่อย จากนั้นไปดูโจรขโมยของตกแต่งวันคริสต์มาสในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
ครับขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงแห่งความสุขนะครับ
อืม
เกาะกระแสโลกเราก็ขอ Merry Christmas และก็ Happy New Year ไปด้วยเลยนะครับสำหรับสัปดาห์เริ่มต้นสัปดาห์ที่น่าจะ
ค่ะ อืม
ทุกคนน่าจะยิ้มกันแก้มปริแล้วนะครับเนื่องจากว่าก็จะเป็นช่วงท้ายๆและของปีนี้ที่จะได้ทำงานกัน
ค่ะ
แล้วก็จะได้ติดตามเรื่องของข่าวสารกันยังคงมีให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกาะกระแสโลกของเราก็ขอส่งความสุขให้กับผู้ชมคุณผู้ชมนะครับจากผมรัตภูมิและคุณชื่นจิตนะครับเอาละวันนี้เริ่มที่เรื่องราวที่เป็นกรณีที่ถกเถียงกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงกลางปีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์วันนี้เราไปเริ่มที่เรื่องแรกคือเรื่องของผู้ที่ก่อตั้งวิกิลีกส์นะครับก็ยังคงมีข่าวให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ ก็คือนายจูเลียน อัสซานจ์ค่ะ ตอนนี้นะคะเขาออกมาขู่ผู้นำทั่วโลกเลย ว่าจะแฉความลับค่ะ ที่เขาบอกว่ามีกว่าล้านฉบับ บอกว่าถ้าไม่อยากโดนแฉให้มาเจรจาต่อรองกันก่อนค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ยังเป็นควันหลงจากเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีนักท่องเที่ยวมากมายนับแสนคนทีเดียวนะครับที่เดินทางไปที่บริเวณอเมริกากลางไม่ว่าจะเป็นที่เม็กซิโกที่ฮอนดูรัสแล้วก็ที่
อืม ค่ะ
GUATEMALA นะครับเพื่อไปร่วมทำพิธีในวันที่มีความเชื่อกันว่าจะเป็นวันสุดท้ายของการสิ้นสุดของโลกตามความเชื่อของชาวเผ่ามายันกันครับไปติดตามทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ
บรรยากาศที่กรุง GUATEMALA ซิตี้ค่ะ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากได้เดินทางไปที่บริเวณที่เรียกว่าคามินาวจูยูค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าเป็นศูนย์กลาง และก็ที่ทำพิธีนะคะของชาวมายาโบราณ ตามคำทำนายของชาวมายาค่ะ ที่ระบุว่าโลกจะสลายเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้ที่เดินทางมายังเมืองโบราณของชาวเผ่ามายาแห่งนี้นะครับเขาบอกว่ารวมถึงอีกหลายพื้นที่ด้วยนะครับในทวีปอเมริกากลางไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก GUATEMALA แห่งนี้แล้วก็ที่ฮอนดูรัสนั้นเพื่อที่จะได้เชื่อว่าจะมาซึมซับบรรยากาศนะครับบางคนก็เชื่อว่าอาจจะมีปรากฏการณ์อะไรก็ได้เกิดขึ้นนะครับในวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
บางคนก็ต้องการเหมือนกับว่ามาเป็นสักขีพยานนะครับมาเป็น
อืม
witness ว่าอาจจะได้อยู่ในเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับชาวเผ่ามายานะครับขณะที่บางส่วนถือโอกาสนะครับที่ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวเพราะบริเวณดังกล่าวก็เป็นเหมือนกับชายหาดนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็มีการจัดปาร์ตี้กันนะครับเนื่องจากว่าเชื่อว่าจะเป็นวันสุดท้ายก็ขอปาร์ตี้กันให้เต็มที่แล้วกันอืม
อา ค่ะ ค่ะ เต็มที่เลย อ่าอังเดร ร็อกเซต ชาวาเจค่ะ ชาวพื้นเมืองนะคะที่สืบทอดมาจากชนเผ่ามายันโบราณ เล่าให้ฟังค่ะว่าประเพณีการชมพระอาทิตย์ก่อนอัสดงตามความเชื่อในวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะที่ชุมชนจะได้มาพบปะแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันในการร่วมกันรำลึกถึงบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ
ครับและกิจกรรมที่ทำก็ดูเหมือนจะเป็นการเฉลิมฉลองกันมากกว่านะครับก็คือบรรยากาศค่อนข้างที่จะชื่นมื่น
ค่ะ
มีความสุขแล้วก็ happy กันนะครับเขาเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองและก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับเป็นวาระอันดีเลยที่จะได้แนะนำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักนะครับกับชาวเผ่ามายาและก็ในพื้นที่ทวีปอเมริกากลางนะครับซึ่งการท่องเที่ยวนั้นอาจจะไม่ค่อยบูมมากเท่าไหร่นะครับก็
อืม อืมค่ะ
เป็นการเผยแพร่เรื่องของชื่อเสียงชาวเผ่ามายาให้ทั่วทั้งโลกได้รู้จักกันมากขึ้นด้วย
ค่ะและการทำนายด้วยดาราศาสตร์ของชาวมายาค่ะ มีความเชื่อเรื่องของการทำนายการกลับเปลี่ยนของขั้วโลกขณะที่อีก
Los seres humanos tenemos que decidir
คนค่ะบอกว่าพิธีกรรมจะเป็นการเรียก กษัตริย์ที่ผ่านมาเพื่อเชื่อม
si queremos seguir la, en la situación en que estamos.
ต่อค่ะกับปัจจุบันในวันนี้เพื่อต่ออายุของโลก
El ser humano integral necesita respetar la tierra, respetar los bosques, respetar las montañas, los ríos, los lagos, las lagunas, los océanos.
และพิธีกรรมของ ชาวมายา แบบโบราณค่ะที่จะ นำอาหารดั้งเดิมมาถวาย แล้วก็มีการ บูชาไฟ
Es decir, que el ser humano no puede existir sin que estos elementos existan.
ทิศตะวันออกต้อนรับ การขึ้นใหม่ของพระอาทิตย์ค่ะ
อืมก็มีทั้งเรื่องของการดูพระอาทิตย์ตก
อืม
แล้วก็การดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับส่วนที่มาของชาวเผ่ามายานะครับเขามีชื่อเสียงมีความรุ่งเรืองมาตั้งแต่ช่วง
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะครับมีอาณาเขตครอบคลุมตั้งแต่ฮอนดูรัส GUATEMALA จนถึงเม็กซิโกบริเวณที่เป็นคาบสมุทรแคริบเบียนนะครับแล้วก็บริเวณอเมริกากลางนั่นเองเอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือสถาปัตยกรรมของชาวมายันนะครับทั่วโลกรู้จักกันดีก็คือพีระมิดซึ่งพีระมิดของชาวมายันนี่ก็จะไม่เหมือนกับพีระมิดที่อียิปต์นะครับเนื่องจากว่าบริเวณด้านบนก็จะมีเป็นเหมือนกับพีระมิดที่เป็นแนวตัดนะครับเป็นพื้นที่เป็นแนวตัด
อืม ค่ะ อืม
ด้านบนนั้นตั้งอยู่ในหลายพื้นที่ด้วยกันซึ่งก็ถือเป็นมรดกที่สืบทอดมาจากชนเผ่ามายันโบราณแล้วก็ยังเป็นเรื่องของปริศนาในการก่อสร้างจนถึงทุกวันนี้
อืม ค่ะและตามปฏิทินโบราณค่ะกำหนดไว้ว่าเช้าของวันศุกร์ค่ะเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ ซึ่งแต่ละศักราชค่ะก็จะมีระยะเวลาทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อย ปี และเมื่อถึงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นศักราชที่ สิบสี่ เป็นศักราชใหม่ของชาวมายันค่ะ
ครับก็ทุกอย่างผ่านไปแล้วและก็เกิดขึ้นแล้วนะครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไป
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
และก็รวมถึงนายจูเลียนอัสซานด้วยนะครับนายจูเลียนอัสซานนั้นก็คือผู้ที่เป็นผู้ที่ผู้นำนะครับของเว็บไซต์ WikiLeaks นะครับซึ่งเขาออกมาประกาศว่าเขานั้นจะมีการเปิดเผยเอกสารลับนะครับซึ่งมีเอกสารอยู่เนี่ยกว่า
อืม
หนึ่งล้านฉบับด้วยกัน
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับทุกประเทศทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าหากประเทศใดไม่ต้องการที่จะมีการให้มาแฉเรื่องเหตุการณ์ไม่ดีเรื่องข้อมูลลับอะไรต่างๆนั้นเขาก็บอกว่าสามารถที่จะมาเจรจากับเขาได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็รายงานนะคะ ระบุว่านี่เป็นครั้งล่าสุดเลยค่ะ ของผู้ก่อตั้งเว็บไซต์วิกิลีก
What a sight for sore eyes.
ซึ่งกำลังถูกทางการของสวีเดนต้องการตัวอยู่ ใน ข้อหาข่มขืนแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
People ask what gives me hope. Well,
โดยเขาได้รับเสียงเชียร์
the answer is right here.
จากเหล่าผู้สนับสนุนกว่า หนึ่งร้อย คน ที่ไปรวมตัวหน้าบ้านพักลี้ภัยของเขาในสถานทูตเอกวาดอร์ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็เผยว่าการเปิดเผยข้อมูลครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดเผยในช่วงก่อนที่จะมีเทศกาลคริสต์มาสนะครับในวันพรุ่งนี้ก็คือมีการเปิดเผยมาเพื่อเหมือนกับเป็นการบอกสารก่อน
ค่ะ
Next year will be equally busy.
อันนี้ คือการบอก เป็น ข้อความเป็น
WikiLeaks has
อืม
เมสเสจนะที่บอกในช่วงของ
already
เทศกาลคริสต์มาสนะครับ
over a million documents being prepared to be released.
เพื่อเป็นการรำลึก ถึงสถานการณ์นะครับที่เขาต้องอยู่ที่บริเวณนี้
Documents that affect every country in the world,
ที่บ้านแห่งนี้ ซึ่งก็คือเป็นสถานที่ลี้ภัยเป็นสถาน
every country in this world.
ทูตเอกวาดอร์นะครับ
ค่ะ
อยู่แห่งอยู่ในที่แห่งนี้เนี่ยมากว่า หก ปีแล้วนะครับเพื่อไม่ให้นานาชาตินั้นมีการเนรเทศเขาไปให้กับทางการสวีเดนเพื่อถูกดำเนินคดีครับ
ค่ะ อาซานนะคะบอกว่าปีหน้าค่ะจะเป็นปีที่ต้องวุ่นวายกันทั้งโลกเลย เพราะว่าตอนนี้วิกิลีกส์มีเอกสารลับกว่า หนึ่ง ล้านหน้าที่พร้อมจะเปิดโปงค่ะ และเอกสารนี้เองค่ะจะกระทบต่อทุกประเทศในโลก นายอาซานนะคะกล่าวด้วยแต่ว่ามีเสียงหัวเราะด้วยค่ะ พร้อมกับชูกำปั้นเมื่ออ่านแถลงการเสร็จค่ะ
ครับรายงานยังระบุนะครับว่าก่อนหน้านี้นายอาซานเนี่ยก็เคยอ้างว่าหากเขานั้นถูกส่งตัวไปให้ทางการสวีเดนควบคุมตัวหรือว่าดำเนินคดีนะครับเขาก็อาจจะต้องถูกส่งตัวไปยังสหรัฐอีกทอดหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นการลงโทษฐานที่มีการเปิดเผยข้อมูลลับทั้งในเรื่องของการทหารก็ดีรวมถึงเรื่องของการทูตก็ดีมีการแฉผู้ที่อยู่ในกองทัพนักการเมืองและก็นักการทูตชื่อดังในสหรัฐอเมริกานะครับที่มีข้อมูลที่ทั้งเป็นความจริงแล้วก็ไม่เป็นความจริงนะครับซึ่งก็อาจจะถูกไต่สวนถูกดำเนินคดีนะครับแล้วก็อาจจะถูกตัดสินจำคุกเนี่ยสูงถึงอย่างมากเนี่ยอาจจะถึงตลอดชีวิตหรือว่าอาจจะถูกสังหารถูกประหารชีวิตเลยก็เป็นได้ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะและพูดถึงนายอาซานนะคะ มีการเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนชูวิทย์ของเมืองไทย ตอนนี้เตรียมที่จะไปตั้งพรรคการเมือง แล้วก็ลงสมัครสวที่ออสเตรเลียด้วย
ครับขณะที่เรื่องของวุ่นวายวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับเรื่องโลกแตกนะฮะเรื่องของวันสิ้นโลกเนี่ยช่วงสัปดาห์
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
องค์การอวกาศและการบินสหรัฐอเมริกาหรือว่าองค์การนาซานะครับก็ได้รับเรื่องของการโทรศัพท์มาสอบถาม
ค่ะ
อีเมลจดหมายอะไรต่างๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามร้อยนะฮะเฉพาะโทรศัพท์เนี่ยไม่ต่ำกว่า
อา
สามร้อย ครั้งเรียกว่า
อืม
ปวดหัวกันไปหมดนะฮะกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่ชาวเผ่ามายามีการพูดถึงแล้วก็บอกว่าเป็นวันสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่
ค่ะ
สร้างความปวดหัว ซึ่งมีการทำมาล่วงหน้าตั้งแต่
ค่ะ
สามพัน ปีที่แล้วนะฮะก็เป็นเรื่องที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้
อืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ชีวิตก็คงยังต้องดำเนินต่อไปนะครับก็อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแล้วกัน
ค่ะ ใช่โชคดีนะคะที่เราผ่านวันนั้นมาได้ค่ะ
ครับช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ